สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดภาพล่าสุดติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ผอมซูบจนกระดูกโผล่หลังหย่าร้างอดีตผัวหนุ่มศรรามจนชีวิตพลิกผันหลังจากที่หนุ่มศรรามออกมาโพสต์ใบหย่ากับอดีตภรรยาติ๊ก กนิษฐรินทร์หรือที่รู้จักกันในนามติ๊ก บิ๊กบราเธอร์โดยมีการเซ็นใบหย่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาโดยเรื่องทั้งหมดหนุ่มได้ออกมาเผยแล้วว่าเกิดจากสิ่งที่ติ๊กทำผิดพลาดเองทั้งเรื่องหนี้สินและติดการพนันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้กลับมาเป็นคู่รักคงไม่ได้แต่ยังเป็นแม่ของลูกเสมอไม่มีใครแทนได้ล่าสุดทางด้านติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ได้ออกมาไลฟ์สดแต่งานนี้ทางด้านชาวเน็ตกลับตกอกตกใจไปตามๆกันเมื่อทางด้านติ๊ก บิ๊กบราเธอร์นั้นดูผอมลงกว่าเดิมอย่างมากจนชาวเน็ตแห่เข้ามาทักกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ